Unbox ครั้งแรกจะมาเริ่มขั้นตอนที่ Exclusive สุดๆทำมั่วๆแล้วเราว่ายากนะ unique มาก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องก้าวไกล Channel วันนี้ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะ มานี่ค่ะทำเครื่องปั้นดินเผากันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อันนี้นะคะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาของเด็ก แต่ว่าเด็กโตน่ะ จะเล่นได้ไหมข้างในมีอะไรบ้าง สามารถปั้นได้จริง ๆ หรือเปล่าทุกคน เราไปดูกันเลย ไป มาค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันดูดีกว่านะทุกคน ว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ยังไม่เคยแกะเลยนะนี่เป็น unbox ครั้งแรก นี่เป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้อะ นี่นะคะ เป็นเครื่องมือที่เขาให้ เป็นดินให้มา3อัน ก็มาดูข้างในกันเดี๋ยวข้างในอ่ะก็จะมีดิน3ก้อน อันนี้จะเป็นเหมือนตัวฐานเนาะฐานเอาไว้หมุน เหมือนจะต้องใส่ฐานเลยนะอุ๊ยแล้วก็นี่คืออย่างนี้นะต่ออย่างนี้ปะต่ออย่างนี้หรือเปล่าทุกคน แล้วก็มีถุงก็จะมีไม้เนี่ยเสียบอันนี้ด้วยนี่เสียบอย่างนี้ แล้วก็ อ๋อดูด้วยว่ามันสูงกี่เซนก็จะมีตัวตัดกับตัวขูดมา เหมือนเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ก็มีแผ่นโฟมตัวต่อสายชาร์จ มีคู่มือการใช้งานมาให้ที่ภาษาจีน มีภาษาอังกฤษให้เล็กน้อยแล้วก็มีจานสีเหลืองๆมีสีแล้วก็มีพู่กันนะ อ๋อ ถุงผ้ากันเปื้อนนะ ไหนอะใส่ไง
1 hour later.
เริ่มกันเลยดีกว่าอย่ามัดแน่นมาก ไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้อิ่มมันแน่น โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราอะก็จะเอาไอ ตัวอะไหล่อะทุกคน มาเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบสาย USB ต่อเข้ามาที่ตรงนี้เลยทุกคนนี่ เราก็จะนำจานสีแดงที่เป็นสีแดงใส่ลงไป กดลงไปเลยนะทุกเสร็จแล้วเราจะใช้จานสีเหลืองหมุนลงไปเสร็จแล้วทุกคนมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะทุกคนเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มขั้นตอนที่ Exclusive สุดๆแล้วคือการปั้น นี่อันนี้คือ มันหมุนแล้วเราจะมาลงมือปั้นแล้วทุกคนเราแกะดินก่อนนะหนึ่งอัน นี่เดี๋ยวเรานะทุกคนจะทำมั่วๆแล้วกันทำมั่วๆแล้วกัน เอาดินไปจุ่มน้ำอันนี้เราเตรียมน้ำมาแก้วหนึ่งนะทุกคน โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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 มันหลีไฟได้ไหมเราว่ายากนะเนี่ยทุกคนใช่ไหมมันจะเริ่มทำอย่างนี้ใช่ไหมทำไงต่อ ต่อมาหยิบดินออกมาทุกคน ต้องชุบน้ำไหมนะชุบมันไม่ค่อยเหมือนดินเหนียวทั่วไปนะทุกคนมีขี้ดินขี้โคลนทำไงอ่ะไม่เคยปั้นมาก่อนเลยอ่ะทำไงต่ออ่ะ แล้วสมมติเราจะขึ้นโครงขึ้นไงอ่ะเวรแล้วไง เดี๋ยวเราต้องเป็นก้อนกลมๆก่อน เราลอง วาย ทำไงอ่ะ เราต้องจุ่มน้ำด้วยหรือเปล่า โอ้โห ยากนะทุกคนยากนะเนี่ยยากเนี่ยแค่รูตรงเนี้ยเรายังปิดมันไม่ได้เลย โอเคทุกคนเราไปดูมาแล้ว <laughs> ขั้นแรกนะเราหลังจากที่เราไปดูคลิปคนอื่นเขาจากใน YouTube มา ก็คือเราเอาดินเหนียวอ่ะมาปั้นก่อนทุกคนแบบมานวดมาคลึงอันนี้เราก็ต้องยกออกมาก่อน เอามานวด นวดไปนะ ใช้แรงเยอะจัง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะก็จะมาแปะ ดินเหนียวอ่ะลงไปบน แป้นอันเนี้ยนะแปะลงไปกดลงไปให้มันแน่นเพราะว่าเวลาเราทำแล้วมันจะได้ เราจะมาเริ่มกันใหม่นะ ที่เขาจะใช้มือซ้ายเป็นตัวจับเอาไว้นะตรงกลางก็ทำให้มันเป็นรู ล่าสุดนี่นิ้วจิ้มไม่ลงแล้วนะ อ๋อค่อยๆลงนะ จะขึ้นไหมทุกคนมันจะขึ้นมาเป็นแก้วไหม คนเรามันเริ่มขึ้นแล้วนะเนี่ยนะว้ายมันยังหนาเนี่ย ล่าสุดจะกลายเป็นจานไปแล้ว อ้าย
แล้วฉันจะฝืนปั้นต่อจะได้ไหม
เพราะมันไม่ได้อะ มันเหมือนแบบตอนเกลี่ยขึ้นมามันไม่เท่ากันทุกคน
Round 3. Day 2 round 4.
โอ้
Round 5.
เวลาจะตัดอะทุกคนเราต้องเปิด ชิบหายแล้วเวลาจะตัด วางตัวนี่ ผลงานของเราก็เสร็จ เรียบร้อยแล้ว ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะทุกคนที่เราอะจะทำเครื่องปั้นดินเผากันต่อนะคะ อันนี้ก็แบบ เป็นหน้าตาผลิตภัณฑ์ให้ดูใกล้ๆถือไปก็คือร่วงกระราวแบบในชุดอุปกรณ์ระบายสีน่ะ เขาก็ให้พู่กันมาด้วยนะ ให้พู่กันมา2ด้าม ก็อันนี้นะทุกคนก็เป็นสี สีก็มีเยอะอยู่นะมีก็จะมาลงสีกันดีกว่า อยากจะไปขัดกระดาษทรายให้เรียบร้อยเลย เอาสีอะไรดีอะสีเขียวแล้วกันทุกคน เราจะใช้สีเขียวอันนี้นะ เลอะอีก บอกกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเปิดเพจก่อน แล้วทุกคนก็ ส่งภาพมาอวดด้วยเนาะเนี่ยทำได้แบบมาขิงกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะถามว่าเอ้ยมันทำง่ายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยสีมันก็โอเคอยู่นะทุกคนสีก็แบบเดี๋ยวเราจะมีการเก็บขอบนิดนึงก่อน นี่นะทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดหน้าคนกันดีกว่าจะใช้พู่กันอันเล็กอีกอันหนึ่งนะนี่นะทุกคนเราจะวาดเป็นก้าวไก่ Channel โห skill การเขียนขั้นเทพอยู่แล้วทุกคน นี่เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วทุกคน ตอนปั้นมันง่ายกว่านี้ <laughs> หยอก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 ทึบอยู่นะทุกคนแบบว่าไม่ได้ขี้เหร่ออกมาตรงนี้เราจะทำเป็น feel แบบสีชมพูเลยนี่มีความเป็นศิลปะในตัว แต่เราว่าสีเขาค่อนข้างสดแล้วก็สวยเลยนะทุกคนแบบไม่ ได้สีแบบ texture ไม่ดีเลยนะ แล้วพวกคุณจะหาว่าผมไม่ตั้งใจทำนะครับ จริงๆอ่ะตั้งใจทำมากแล้วเว้ยทุกคนแต่แบบว่า คือเหมือนหัวทางด้านศิลปะมันไม่มีเลย นี่ทุกคนจะเสร็จแล้ว นี่ มีความแบบว่า unique มาก <laughs> นี่กาวไก่แต่มันโดนแบบ เขาเรียกว่า ของมันนั่นแหละ นี่มีความแบบ เราไปหาทำกันดูก็ได้นะทุกคนถ้าใครอยากลองเล่น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็กด dislike ให้เลยนะทุกคนแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าทำไมถึงไม่ชอบนะทุกคนเราจะได้เอาคำแนะนำของทุกคนไปปรับปรุงนะทุกคนว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงก้าวไกล Channel ทุกคนฝากด้วย วันนี้บ๊ายบายแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย